นี่คือความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายร้อยปี พิธีกรรมโบราณที่ถูกลืมในป่าลึกแห่งประเทศไทย แต่เมื่อเราค้นพบสิ่งที่ตามมาเกินกว่าจินตนาการ คุณจะได้เห็นโลกที่ซ่อนเร้นไปด้วยพลังลึกลับ และการต่อสู้เพื่อปกป้องสมดุลของโลกใบนี้ พร้อมหรือยังกับการเปิดประตูสู่ความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง อย่าพลาดเรื่องราวที่จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาล ในคืนที่ไร้แสงดาว มีเสียงกระซิบเล็กๆดังขึ้นจากในป่าใหญ่ เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนลมพัดผ่านใบไม้ ดวงจันทร์โผล่พ้นเมฆหมอกหนาทึบ ทำให้เห็นเงาร่างหนึ่งกำลังเดินอย่างระมัดระวัง ชายหนุ่มชื่อต้นกล้า เขาถือแผนที่โบราณที่ได้รับมาจากตำนานในหมู่บ้าน แผนที่ชี้นำไปยังสถานที่ลึกลับที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ต้นกล้าก้าวเดินผ่านพงหญ้าและกิ่งไม้ที่ปกคลุมเส้นทาง กลิ่นดินชื้นและกลิ่นใบไม้ผสมผสานกันอย่างชัดเจนในอากาศ เสียงสัตว์กลางคืนดังขึ้นเป็นระยะ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจที่สุดคือความเงียบที่แทรกตัวมาอย่างไม่คาดคิด เมื่อมาถึงจุดหมาย ต้นกล้าพบกับประตูหินเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยรอยสลักที่ลึกซึ้งและงดงาม ลวดลายบนประตูเหมือนบอกเล่าเรื่องราวของพิธีกรรมโบราณ เขาลูบมือไปตามรอยสลักนั้น แต่ทันใดนั้น ประตูเปิดออกเองอย่างช้าๆด้วยเสียงคลืดคราด ความเย็นยะเยือกพัดผ่านร่างกายของต้นกล้า ในห้องด้านใน มีวงกลมล้อมรอบด้วยเทียนจำนวนมาก กลิ่นหอมของธูปและสมุนไพรแปลกประหลาดลอยฟุ้งอยู่เต็มอากาศ ต้นกล้ารู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องเขาอยู่ เขาหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นราวกับเรียกชื่อเขาเบา หาหะ หัวใจเต้นแรงขึ้นจนแทบทะลุออกมา และแล้ว เงาดำตัวหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นจากวงกลมเทียน ร่างนั้นไม่มีใบหน้าแต่เปล่งแสงสีแดงเรืองรองจากภายใน ต้นกล้ารู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อยากจะวิ่งหนีแต่เท้ากลับแข็งทื่อไม่ขยับ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วเบาแต่แสนทรมาน ในขณะที่ร่างเรืองแสงค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเขา ต้นกล้าพยายามตั้งสติ เขาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกจากกระเป๋า หนังสือที่เขาได้เรียนรู้ถึงพิธีกรรมโบราณเพื่อสื่อสารกับวิญญาณ เขาสวดบทสวดโบราณเสียงสั่น ร่างนั้นหยุดเคลื่อนไหว และค่อยๆแตกสลายกลายเป็นควันสีดำ แต่ทันใดนั้น พื้นใต้ต้นกล้าเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แสงสลัวจากเทียนค่อยๆหรี่ลงจนดับไปหมด และความมืดสนิทเข้าปกคลุม เสียงกรีดร้องนั้นกลับดังขึ้นมาใหม่ ลึกขึ้นและหนักแน่นขึ้น เหมือนว่าพิธีกรรมนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริง หาหะ ต้นกล้ารู้ว่าเขาได้เดินเข้าสู่โลกที่ซ่อนเร้นของพิธีกรรมโบราณ และไม่มีทางหวนกลับออกมาได้ง่าย หาหะ ต้นกล้าเผชิญกับความมืดสนิทที่คลุมทุกสิ่งรอบตัว เสียงกรีดร้องยังคงสะท้อนอยู่ในหูเหมือนจะกดดันให้เขารีบหนี แต่เขายังอยู่ตรงนั้น ในความมืดนั้น กลิ่นของธูปและสมุนไพรเริ่มเปลี่ยนไปเป็นกลิ่นของดินและเลือด ความเย็นเยียบเริ่มแทรกซึมเข้ามาในกระดูก เขารู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ลึกลับ ทันใดนั้น ประตูหินปิดลงอย่างแรงด้วยเสียงก้องกังวานทำให้ต้นกล้าตกใจจนแทบสะดุ้ง เขาหันไปมองรอบ หาหะ แต่ไม่มีทางออก ในความมืดมิดมีเพียงแสงเรืองรองอ่อนๆจากสัญลักษณ์โบราณที่สลักอยู่บนผนัง มันเริ่มเปล่งแสงเป็นจังหวะเหมือนหัวใจที่กำลังเต้นแรง เสียงกระซิบค่อยๆกลายเป็นเสียงกระซิบภาษาโบราณที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ต้นกล้าพยายามตั้งสติและจดจำบทสวดที่เคยเรียนรู้ แต่เสียงเหล่านั้นกลับดึงดูดเขาให้ก้าวเข้าไปในวงกลมเทียนอีกครั้ง เท้าของเขาเคลื่อนที่ไปเองโดยที่เขาควบคุมไม่ได้ เมื่อย่างเท้าเข้าไปในวงกลม ต้นกล้ารู้สึกเหมือนร่างกายถูกดูดเข้าสู่มิติที่ไม่อาจอธิบาย แสงสว่างแผ่กระจายไปทั่ว และทันใดนั้น เขาพบว่าตัวเองอยู่ในอดีต ท่ามกลางกลุ่มชาวบ้านในชุดโบราณที่กำลังทำพิธีกรรม เสียงสวดมนต์และเสียงกลองดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ต้นกล้าเห็นผู้เฒ่าผู้แก่กำลังนำพิธี อากาศเต็มไปด้วยความเครียดและพลังลึกลับที่น่ากลัว เขาสัมผัสได้ถึงความจริงที่ถูกซ่อนไว้ พิธีกรรมนี้ไม่ใช่แค่การบูชาแต่เป็นการผนึกพลังบางอย่างที่น่ากลัว และในขณะนั้นเอง ท้องฟ้ามืดครึ้มและสายฟ้าฟาดลงมา ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนเขาแทบหายใจไม่ออก จากนั้น เงาดำรูปประหลาดปรากฏขึ้นตรงกลางวงพิธี ผู้คนต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ต้นกล้าพยายามวิ่งหนีแต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง เขาเข้าใจแล้วว่า โลกแห่งพิธีกรรมโบราณนี้ไม่ยอมให้ใครหนีไปง่าย หาหะ และเขาจะต้องเผชิญกับมันจนกว่าจะหาทางแก้คำสาปได้ ในขณะที่เสียงร้องกรีดร้องยังคงดังกึกก้องไปทั่ว ต้นกล้ารู้สึกว่าเวลาและสถานที่เลือนราง เขาอยู่ในระหว่างโลกสองใบ และทุกการตัดสินใจในตอนนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเขาและคนในอนาคต ต้นกล้าพยายามรวบรวมความกล้าท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย เขาเดินเข้าไปใกล้เงาดำที่ดูเหมือนจะมีชีวิต มันยืดตัวขึ้นสูงและแผ่พลังเย็นเยือกออกมารอบตัว เสียงกรีดร้องของชาวบ้านดังก้องในหัวเขาเหมือนคลื่นซัดสาด แต่ต้นกล้ารู้สึกถึงความหวังเล็กๆเมื่อเห็นว่าร่างเงาดำนั้นมีรอยสลักโบราณคล้ายกับที่ปรากฏบนแผนที่ของเขา ด้วยมือสั่นเทา ต้นกล้าหยิบหนังสือบทสวดมนต์โบราณขึ้นมา แล้วเริ่มสวดบทสวดด้วยเสียงที่มั่นคงมากขึ้นทีละน้อย แสงสีฟ้าอ่อนเริ่มส่องออกมาจากรอยสลักบนร่างเงาดำ เงาดำเริ่มถอยหลังอย่างช้า หาหะ แต่เสียงกรีดร้องยังคงไม่หยุด ผู้เฒ่าผู้แก่ในพิธีกำลังมองต้นกล้าด้วยสายตาแปลกใจและหวังใจ ต้นกล้ารู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน แต่ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าของเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้ง และแสงสว่างรอบตัวเริ่มพร่าเลือน ต้นกล้ารู้สึกเหมือนถูกดึงกลับเข้าสู่ความเป็นจริง แต่ก่อนจะหายไป เขาได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายจากวิญญาณโบราณว่า จงรักษาคำสาปนี้ไว้เพื่อปกป้องโลกจากความมืดที่เกินจะจินตนาการ ต้นกล้าลืมตาตื่นขึ้นมาในถ้ำที่มีแสงไฟเทียนอ่อน หาหะ รอบตัวเขามีรอยสลักและเครื่องมือโบราณที่ยังคงความลึกลับ เขารู้สึกได้ถึงภารกิจใหม่ที่ต้องทำ ภารกิจที่จะนำความรู้และความเชื่อมโยงระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่มารวมกัน เขาต้องค้นหาวิธีที่จะปลดปล่อยคำสาปโดยไม่ทำลายสมดุลแห่งพลัง และในใจของเขา ความกลัวและความหวังส่องแสงร่วมกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ต้นกล้าก้าวออกจากถ้ำด้วยแผนที่ในมือและความรู้ที่ลึกซึ้งขึ้น เขารู้ดีว่าการเดินทางนี้ยังไม่จบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยโลกที่ซ่อนเร้นแห่งพิธีกรรมโบราณอย่างแท้จริง ต้นกล้าเดินออกจากถ้ำด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความหนักแน่นและความตั้งใจ แสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มสาดส่องผ่านต้นไม้สูงใหญ่ที่ล้อมรอบป่า เสียงนกร้องเจ้ยจ้าก้องกังวานแต่อีกด้านหนึ่งของใจเขายังคงเต็มไปด้วยคำถาม โลกใบนี้มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่ตาเห็น ต้นกล้าตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อรวบรวมข้อมูลจากผู้เฒ่าผู้แก่ แต่เมื่อมาถึงหมู่บ้าน เขากลับพบว่าผู้คนต่างตื่นตระหนกและพูดคุยกันอย่างเร่งรีบ มีข่าวลือว่าพิธีกรรมโบราณได้ส่งผลกระทบบางอย่าง บ้านเรือนบางหลังถูกพบว่ามีรอยสลักลึกลับปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน และเสียงคร่ำครวญเหมือนผีสางที่หลอกหลอนในคืนมืด ต้นกล้ารู้สึกได้ว่าคำสาปไม่ได้อยู่แค่ในอดีตเท่านั้น มันเริ่มแผ่ขยายมาสู่โลกปัจจุบัน เขารีบไปพบกับผู้เฒ่าชาวบ้านผู้เป็นผู้ดูแลความรู้โบราณ ผู้เฒ่าบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าคำสาปนี้คือการผนึกพลังของเทพเจ้าโบราณที่ถูกปลุกขึ้นมาโดยความโลภและความไม่รู้ และมีเพียงผู้ที่เข้าใจพิธีกรรมแท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถปิดผนึกคำสาปนี้อีกครั้งได้ ต้นกล้ารับรู้ถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เขาต้องเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าโบราณที่ยังไม่เคยมีใครพบเห็น การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ทั้งจากธรรมชาติและสิ่งลึกลับที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ แต่ต้นกล้ารู้ดีว่า หากไม่ทำภารกิจนี้ โลกทั้งใบอาจต้องตกอยู่ในความมืดมน คืนหนึ่งในป่าเขตร้อน ต้นกล้าได้พบกับหญิงสาวปริศนาผู้แต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ เธอพูดเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เจ้าได้ปลุกสิ่งที่ไม่ควรปลุกแล้ว ทางเดียวที่จะหยุดมันได้คือจิตใจที่บริสุทธิ์และความกล้าที่ไม่หวาดกลัว ต้นกล้ารับฟังคำพูดนั้นด้วยความตั้งใจ ทั้งสองร่วมกันออกเดินทางเข้าสู่ดินแดนลับที่เต็มไปด้วยกับดักและกับข้าวแห่งพิธีกรรม ท่ามกลางความมืดและเสียงกระซิบที่ยังคงตามติด ต้นกล้ารู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวินาที แต่เขาไม่ยอมถอย เพราะรู้ดีว่านี่คือเส้นทางที่เขาต้องเดินจนจบเพื่อปกป้องอนาคตและเปิดเผยความลับแห่งโลกโบราณ เมื่อพวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่า สัญลักษณ์โบราณเริ่มเรืองแสงและประตูหินที่เก็บซ่อนประวัติศาสตร์ก็ปรากฏขึ้น ความจริงที่รอคอยการเปิดเผยกำลังจะมาถึง ประตูหินขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ลวดลายสลักลึกซึ้งเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณที่เปล่งประกายเป็นจังหวะช้า หาหะ ต้นกล้ารู้สึกถึงพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายใน หญิงสาวปริศนาจับมือเขาแน่น จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเจ้าไปตลอดกาล ต้นกล้าหายใจลึกๆก่อนจะดันประตูนั้นให้เปิดออก เสียงคลืดคลาดของหินบดขยับดังก้องกังวานไปทั่วป่า เมื่อประตูเปิดเผยทางเข้าไปยังห้องพิธีโบราณที่เต็มไปด้วยแสงสลัว บรรยากาศเย็นหยะเยือกจนผิวหนังลุกชัน ในห้องนั้นมีแท่นบูชาหินแกะสลักเป็นรูปเทพเจ้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รอบแท่นบูชามีเครื่องมือพิธีและสิ่งของโบราณมากมาย ต้นกล้าสังเกตเห็นคัมภีร์เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ใกล้แท่นบูชา ขณะที่หญิงสาวค่อยๆเริ่มสวดมนต์เสียงเบา แสงเทียนสว่างจ้าและล้อมรอบทั้งสองด้วยความอบอุ่นอย่างน่าประหลาด จู่ๆพื้นใต้แท่นบูชาสั่นสะเทือน จากนั้นแท่นบูชาเปิดออกเผยให้เห็นช่องว่างลึกลงไปใต้พื้นดิน ต้นกล้าและหญิงสาวไม่รอช้า ทั้งสองปีนลงไปยังความมืดที่ลึกลงไปใต้ดิน ในนั้นพวกเขาพบกับผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยภาพวาดและสัญลักษณ์โบราณ ภาพวาดบอกเล่าเรื่องราวของพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ต้นกล้ารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนและพลังงานที่ไหลเวียนอยู่รอบตัว ความมืดเริ่มกลายเป็นแสงสีทองอบอุ่น แต่แล้ว เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นจากมุมหนึ่งของถ้ำ ต้นกล้าและหญิงสาวหันไปมอง เห็นร่างของชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่ในเงามืด เขาเป็นผู้ที่เคยถูกผนึกไว้ในพิธีกรรมโบราณ ชายชรานั้นยื่นมือออกมาและพูดด้วยเสียงแหบพร่า เจ้ามาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าเจ้าเลือกทางเดินของผู้กล้า แต่จงระวังพลังที่เจ้ากำลังปลดปล่อยอาจไม่สามารถควบคุมได้ง่ายๆ ต้นกล้าและหญิงสาวจับมือกันแน่นขึ้น พวกเขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การสำรวจอดีตแต่เป็นการเผชิญหน้ากับพลังลึกลับที่ท้าทายความเชื่อและจิตใจของพวกเขาเอง แสงทองค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อย หาหะ และคำถามสำคัญ คือพวกเขาจะสามารถควบคุมพลังนี้ได้หรือไม่ ก่อนที่จะสายเกินไป แสงทองอบอุ่นนั้นเริ่มกระจายออกไปทั่วถ้ำสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังและความหวัง ต้นกล้าและหญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้ชายชราผู้นั้น เขายื่นมือมาถือคัมภีร์โบราณเล่มหนึ่ง นี่คือคัมภีร์แห่งความสมดุล มันบรรจุความรู้และบทสวดมนต์ที่จะช่วยควบคุมพลังนี้ แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและใจที่บริสุทธิ์ ต้นกล้ารับคัมภีร์มาด้วยมือสั่น ความรู้สึกหนักอึ้งแต่เต็มไปด้วยความหวัง หญิงสาวพูดเบาๆ ว่า เราต้องทำพิธีนี้ร่วมกัน เพื่อปกป้องโลกและคืนความสงบสุขให้แก่วิญญาณที่ถูกผนึก ทั้งสองเริ่มจัดเตรียมเครื่องมือและวางคัมภีร์ไว้บนแท่นบูชา บรรยากาศรอบๆเริ่มเงียบสงบ เสียงลมหายใจของทั้งคู่กลายเป็นเสียงเดียวกับเสียงธรรมชาติรอบตัว ต้นกล้าเปิดคัมภีร์แล้วเริ่มสวดบทสวดมนต์โบราณด้วยเสียงมั่นคง หญิงสาวร่วมสวดเคียงข้าง แสงทองจากคัมภีร์และเทียนรอบๆเริ่มส่องสว่างแรงขึ้นเรื่อย หาหะ ทันใดนั้น เงาดำที่เคยปรากฏในอดีตก็โผล่ออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นศัตรู มันค่อยๆเปลี่ยนรูปกลายเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์ แสงนั้นลอยขึ้นสูงแล้วค่อยๆแผ่กระจายออกไปทั่วถ้ำ พลังงานในห้องพิธีค่อยๆสงบลง เสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบจางหายไป ต้นกล้าและหญิงสาวรู้สึกได้ถึงความสงบและความอ่อนโยนที่แท้จริง ชายชราผู้ถูกผนึกค่อยๆเปลี่ยนร่างกลับเป็นชายหนุ่มที่สง่างาม เขากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าได้ทำสำเร็จ พลังแห่งความมืดถูกผนึกไว้ด้วยความสมดุลและความรัก โลกจะปลอดภัยอีกครั้ง ต้นกล้ายิ้มออกมา รู้สึกว่าภารกิจที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความยากลำบากนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่เขายังรู้ว่า เรื่องราวของพิธีกรรมโบราณนี้จะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลังให้เคารพและเข้าใจพลังที่ซ่อนอยู่ในโลกใบนี้อย่างลึกซึ้ง และต้นกล้าจะเป็นหนึ่งในผู้รักษาความลับนั้น เดินหน้าต่อไปในฐานะผู้พิทักษ์แห่งโลกโบราณ ต้นกล้ารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เขาหันไปมองหญิงสาวผู้ร่วมพิธีด้วยความขอบคุณ สายตาของเธอส่องประกายด้วยความหวังและความเชื่อมั่น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เธอกล่าวเสียงนุ่ม โลกยังเต็มไปด้วยความลับที่รอการค้นพบ และพิธีกรรมโบราณอีกมากมายที่ต้องได้รับการปกป้อง ต้นกล้าพยักหน้าอย่างหนักแน่น เขารู้สึกถึงพันธะที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ค้นพบ แต่ในฐานะผู้พิทักษ์และผู้สืบทอดความรู้ ขณะที่ทั้งสองเดินออกจากถ้ำ แสงแดดสาดส่องผ่านต้นไม้สูงใหญ่ เสียงธรรมชาติรอบข้างกลับกลายเป็นดนตรีที่ชวนสงบใจ ต้นกล้าหยิบคัมภีร์โบราณขึ้นมาดูอีกครั้ง ในนั้นมีคำเตือนและข้อแนะนำเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆที่ต้องระวัง และยังมีแผนที่ที่นำไปสู่สถานที่ลึกลับอีกหลายแห่ง ต้นกล้ารู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่จบเพียงเท่านี้ เขาจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ และเตรียมใจรับมือกับความลึกลับที่ยังรออยู่ในโลกใบนี้ เสียงลมพัดผ่านใบไม้เบาๆเหมือนเป็นคำสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เขาเดินเดียวดาย ต้นกล้าก้าวเดินอย่างมั่นคง พร้อมกับความรู้และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต เพราะโลกนี้ยังมีความลับอีกมากมายที่รอการเปิดเผย และเขาจะเป็นผู้หนึ่งที่ช่วยรักษาและปกป้องความลับนั้นไว้ตราบนานเท่านาน ต้นกล้าเดินทางกลับสู่หมู่บ้านพร้อมกับหญิงสาวผู้พิทักษ์แห่งพิธีกรรมโบราณ ระหว่างทางพวกเขาผ่านทุ่งนาเขียวขจีและลำธารใสไหลเย็น บรรยากาศเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลังงานที่ยังคงแผ่ซ่านอยู่ในอากาศ เมื่อถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในถ้ำ ต้นกล้าจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้คนฟังอย่างละเอียด ความรู้และประสบการณ์ที่เขาได้รับกลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคน ชาวบ้านเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของพิธีกรรมและความเชื่อโบราณ และร่วมมือกันรักษาและฟื้นฟูวัฒนธรรมที่ใกล้จะสูญหายไป ต้นกล้าและหญิงสาวช่วยกันจัดตั้งกลุ่มพิทักษ์วัฒนธรรม ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อศึกษาและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณอย่างถูกต้อง พวกเขาเดินทางไปยังสถานที่ลึกลับอื่นๆตามแผนที่ในคัมภีร์ ค้นพบซากโบราณสถานและรวบรวมเรื่องราวที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน ในทุกสถานที่ ต้นกล้ารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่รอการปลุกขึ้นใหม่ แต่ครั้งนี้ เขาและทีมงานพร้อมเผชิญหน้า ด้วยความรู้ ความเชื่อมั่น และจิตใจที่เข้มแข็ง วันหนึ่ง ขณะที่ต้นกล้ากำลังศึกษาคัมภีร์โบราณในศาลากลางหมู่บ้าน เสียงกลองและเสียงระนาดดังขึ้นจากทางเข้าหมู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลประจำปี ต้นกล้าได้เห็นใบหน้าที่เปล่งประกายด้วยความสุขและความหวัง เขารู้ว่า แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใด จิตวิญญาณของพิธีกรรมโบราณยังคงอยู่ในใจของผู้คน และจะสืบทอดต่อไปไม่รู้จบ ต้นกล้ายิ้มและเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ากว้างใหญ่ รู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านราวกับกำลังบอกกล่าวว่า การเดินทางครั้งนี้อาจจบลงแต่เรื่องราวแห่งโลกโบราณนั้น ยังคงรอให้เขาและคนรุ่นหลังได้ค้นพบต่อไปในวันข้างหน้า ต้นกล้าเดินทางเข้าสู่ฤดูหนาวแห่งความสงบ แต่ใจเขายังคงลุกโชนด้วยความอยากรู้ เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในความลับของพิธีกรรมโบราณนั้น เหมือนดวงดาวที่อยู่ไกลลิบในคืนมืด เขาตัดสินใจบันทึกเรื่องราวทั้งหมดลงในสมุดบันทึกส่วนตัว พร้อมทั้งวาดภาพสัญลักษณ์และสถาปัตยกรรมโบราณที่พบเห็น ต้นกล้ารู้ว่า การบันทึกนี้ไม่ใช่แค่เพียงการจดจำ แต่เป็นการสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างอดีตและอนาคต เขายังเริ่มจัดทำเอกสารเผยแพร่ให้กับโรงเรียนในหมู่บ้าน เพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้รับรู้ถึงความสำคัญของพิธีกรรมและวัฒนธรรมโบราณ ความรู้ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ความลับนั้นสูญหายไปกับกาลเวลา ในขณะเดียวกัน ต้นกล้าได้พบกับนักโบราณคดีชาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งเดินทางมาเพื่อตามรอยตำนานในภูมิภาคนี้ ทั้งสองแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันอย่างลึกซึ้ง นักโบราณคดีแนะนำเทคนิคการวิเคราะห์และการอนุรักษ์ที่ทันสมัย ทำให้ต้นกล้าเห็นมุมมองใหม่ในการรักษาความลับของโลกโบราณ การร่วมมือกันครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การอนุรักษ์ แต่เป็นการปลุกชีพประวัติศาสตร์ที่เคยหลับไหล คืนกลับมาให้โลกได้เรียนรู้และซาบซึ้งในความงดงามและความหมายที่แท้จริงของพิธีกรรมเหล่านั้น ต้นกล้ารู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจ เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ หาหะ และสานต่อภารกิจแห่งการค้นพบนี้ไปอีกนานแสนนาน เพราะโลกใบนี้ ยังเต็มไปด้วยความลับที่รอการเปิดเผยอยู่เสมอ คืนหนึ่งในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ต้นกล้านั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลผ่านหมู่บ้าน แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ ความเงียบสงบช่างสวนทางกับความคิดในหัวของเขา เรื่องราวและพิธีกรรมโบราณยังคงวงเวียนอยู่ในใจไม่หยุดหย่อน ทันใดนั้น เสียงลมพัดผ่านพุ่มไม้เบา หาหะ เหมือนมีบางสิ่งกำลังเรียกชื่อเขา ต้นกล้าลุกขึ้นยืน สายตาของเขาจับจ้องไปยังทิศทางเสียงนั้น ในความมืดมิดเขาเห็นเงาร่างบางยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หญิงสาวผู้พิทักษ์จากถ้ำโบราณ เธอถือโคมไฟดวงเล็กที่ส่องแสงอบอุ่น มีสิ่งสำคัญที่เจ้าต้องรู้ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเร่งเร้า พิธีกรรมที่เจ้าร่วมทำนั้นเปิดประตูสู่โลกอื่น และตอนนี้บางสิ่งกำลังพยายามจะผ่านเข้ามา ต้นกล้ารู้สึกถึงความหนาวเย็นแทรกซึมเข้ากระดูก แต่ความกล้าหาญยังคงแข็งแกร่งในใจ เราต้องทำอะไร เขาถามเสียงนิ่ง หญิงสาวยื่นมือมาให้ เราจะเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งพลังแห่งพิธีกรรมจะถูกเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อปิดประตูนั้นอีกครั้ง ต้นกล้าไม่รีรอ ทั้งสองเริ่มออกเดินทางในคืนที่มืดมิด ป่ารอบตัวพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากสัตว์ป่า และเสียงกระซิบที่เหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวเก่าแก่ ระหว่างทาง ต้นกล้ารู้สึกถึงความหวาดกลัวและความไม่แน่นอน แต่เขาก็รู้ว่า ถ้าไม่ทำ โลกอาจต้องเผชิญกับภัยพิบัติที่ไม่อาจคาดคิด เมื่อเดินทางมาถึงจุดหมาย ซากโบราณสถานเก่าแก่ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และหมอกหนาทึบล้อมรอบ ต้นกล้าและหญิงสาวยกมือขึ้นสวดมนต์ตามบทสวดในคัมภีร์ แสงจากโคมไฟและเทียนรอบๆเริ่มสว่างจ้า สิ่งลึกลับในอากาศเริ่มสงบลง ประตูสู่โลกอื่นค่อยๆปิดลงอย่างช้า หาหะ ความมืดที่คุกคามโลกถูกขับไล่ด้วยแสงสว่างแห่งความเชื่อและความกล้า ต้นกล้าและหญิงสาวถอนหายใจด้วยความโล่งใจ แต่พวกเขารู้ดีว่า นี่คือเพียงหนึ่งในหลายๆการต่อสู้ที่ต้องเผชิญหน้า โลกใบนี้ยังคงเต็มไปด้วยความลับและพลังที่ไม่อาจเข้าใจได้ง่าย หาหะ และพวกเขาจะยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อปกป้องและรักษาความสมดุลของโลกนี้ไว้อย่างดีที่สุด แสงรุ่งอรุณค่อยๆทะลุผ่านทิวไม้สูงใหญ่ สีทองอ่อนๆของแสงแดดฉาบลงบนใบไม้ที่เปียกชื้นจากหมอกในยามเช้า ต้นกล้าและหญิงสาวนั่งพักเหนื่อยใต้ร่มเงา หัวใจของทั้งสองยังคงเต้นแรงด้วยความรู้สึกผสมผสานของความโล่งใจและความกังวล วันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น หญิงสาวพูดเสียงเบา ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราต้องเผชิญ หลายความลับที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ต้นกล้าพยักหน้าอย่างเงียบ หาหะ เขารู้สึกถึงภาระอันใหญ่หลวงที่กำลังอยู่บนบ่า แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้นในตัวเอง เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ศึกษาและเข้าใจทุกพิธีกรรมที่เราพบเจอ เพื่อไม่ให้พลังเหล่านั้นตกอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาแห่งความเชื่อมั่น ใช่ และเราจะต้องรวมกลุ่มผู้พิทักษ์เหล่านี้ให้มากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลของโลกและปกป้องความลับของบรรพบุรุษ ต้นกล้าหายใจเข้าลึก ท่ามกลางเสียงนกร้องและสายลมที่พัดผ่าน เขารู้สึกเหมือนได้รับพลังงานบางอย่างจากธรรมชาติรอบตัว มันเป็นพลังงานของชีวิตและความหวัง และนั่นคือสิ่งที่เขาจะถือไว้แน่น พร้อมเดินทางต่อไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทาย โลกที่เต็มไปด้วยความลับแห่งพิธีกรรมโบราณยังคงรอคอยผู้กล้าอย่างเขาอยู่เสมอ ต้นกล้าและหญิงสาวลุกขึ้นพร้อมกัน มองไปยังเส้นทางที่ทอดยาวต่อหน้า พร้อมกับหัวใจที่แข็งแกร่งและจิตใจที่ไม่หวั่นไหว พวกเขาจะไม่หยุดเดิน เพราะการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวของอดีต แต่มันคือการปกป้องอนาคตของทุกคนบนโลกใบนี้ ต้นกล้าและหญิงสาวก้าวเดินผ่านป่าเขียวขจีที่เริ่มตื่นจากความเงียบสงัด แสงแดดสาดส่องลงมากระทบใบไม้เปียกน้ำค้างเป็นประกาย ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง ระหว่างทาง พวกเขาพบกับหมู่บ้านเล็กๆที่ชาวบ้านยังคงยึดมั่นในประเพณีโบราณ ต้นกล้าใช้โอกาสนี้พูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้เฒ่าผู้แก่ ได้เรียนรู้ถึงพิธีกรรมและความเชื่อที่แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ ทุกเรื่องราวล้วนมีความเกี่ยวพันและเติมเต็มความเข้าใจเกี่ยวกับโลกโบราณมากขึ้น หญิงสาวชี้ไปที่ป่าลึกที่ยังไม่มีใครกล้าเข้าไป นั่นคือสถานที่ที่เราต้องไปต่อ มีความลับที่ยังรอการเปิดเผย ต้นกล้ารู้สึกถึงความตื่นเต้นและความหวาดกลัวผสมกัน แต่เขาไม่เคยลังเล เพราะเขาเข้าใจดีว่า การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อค้นหา แต่เพื่อปกป้องและรักษาความสมดุลของโลกทั้งใบ เมื่อเดินทางถึงป่าลึก หมอกหนาปกคลุมทำให้ทุกอย่างดูเหมือนอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ต้นกล้าและหญิงสาวหยุดยืนหน้าทางเข้าสู่ถ้ำลึกลับ เสียงน้ำหยดจากเพดานถ้ำและกลิ่นความชื้นทำให้หัวใจของต้นกล้าสั่นสะท้าน นี่คือจุดที่เราจะได้เผชิญหน้ากับความจริงที่แท้จริง หญิงสาวกล่าว ทั้งสองก้าวเข้าไปในความมืด แสงจากโคมไฟส่องสะท้อนกับผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยภาพวาดโบราณและสัญลักษณ์ลึกลับ ความเงียบที่เคยมีในถ้ำกลายเป็นเสียงกระซิบที่เหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวแห่งอดีต ต้นกล้ารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่พาเขาเดินลึกเข้าไป จนกระทั่งพวกเขาพบกับแท่นบูชาหินแกะสลักอย่างประณีต ในกลางแท่นมีคริสตัลเปล่งประกายที่ส่องแสงสว่างอ่อน หาหะ นี่คือหัวใจของพิธีกรรมทั้งหมด หญิงสาวกระซิบ ถ้าเราไม่รักษามันไว้ให้ดี ความสมดุลของโลกจะถูกทำลาย ต้นกล้ารวบรวมพลังใจและยกมือขึ้นสวดมนต์บทหนึ่งที่เขาได้เรียนรู้มา เสียงคำสวดเริ่มก้องกังวานทั่วถ้ำ แสงจากคริสตัลค่อยๆสว่างขึ้นจนเต็มถ้ำ และในขณะนั้น พลังงานลึกลับก็ถูกปลดปล่อยออกมา ความมืดที่เคยปกคลุมโลกเริ่มถูกขับไล่ แต่ต้นกล้าก็รู้ดีว่า นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ยาวนาน และเขา พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกความลับและความท้าทายที่โลกนี้ซ่อนเร้นไว้ เมื่อลมหายใจสุดท้ายของพิธีกรรมจางหายไปในความเงียบสงัด ต้นกล้าและหญิงสาวยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างที่อบอุ่นจากคริสตัล พวกเขามองไปรอบๆถ้ำที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความมืดมน แต่ตอนนี้กลับส่องประกายด้วยพลังแห่งความหวังและความสมดุล ต้นกล้ารู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในใจ ว่าเขาได้ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ โลกยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งที่รอการค้นพบ แต่เขาเชื่อมั่นว่าด้วยความรู้และความกล้าที่มี มนุษย์จะสามารถรักษาความสมดุลนั้นไว้ได้ หญิงสาวหันมายิ้มให้ต้นกล้าอย่างอ่อนโยน นี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ และเราจะยังคงเดินหน้าค้นหาและปกป้องความลับของโลกใบนี้ด้วยกัน ต้นกล้าพยักหน้าอย่างมั่นใจ ทั้งสองก้าวออกจากถ้ำสู่แสงแดดอันสดใสของวันใหม่ พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และความมุ่งมั่นที่จะเดินทางต่อไป เพื่อรักษาและส่งต่อเรื่องราวแห่งพิธีกรรมโบราณ ให้คงอยู่ในใจของคนรุ่นหลังตลอดไป